สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Altis 1.6G ปี 2020 นะคะ สีขาวสวยๆ มาให้พี่ๆได้ชมกันค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 นะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆ แบบนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟังด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้า LED ใสๆ สวยๆ เลย ไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกัน ไฟหน้าใสๆ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 16 ค่ะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ ถัดมาในส่วนของกระจกบานหน้านะคะ คันนี้ part เดิมโรงงานไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาเลยนะคะ part เดิมโรงงานสวยๆเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ part เดิมโรงงานเช่นกัน มือจับประตูจะได้เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ สวยๆเลยค่ะ ไม่มีขีด มีขูดเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดขูดใด ๆ เลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆ หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลย ด้านในนะคะ ก็จะมีเป็นคู่มือให้ด้วยนะคะ ยังอยู่ ในซองอยู่เลยนะคะ สำหรับคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ภายในจะได้เป็นโทนสีดำค่ะ สวยๆเลย เบาะหนังนะคะ สีดำทรงสปอร์ตเดินด้ายด้วยสีขาวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ตึงๆสวยๆเลย หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนนะคะ เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนเลยค่ะ รถปี 2020 นะคะ กระจกข้างเดิมแท้โรงงานนะคะคันนี้ หัวน็อตตามซอกประตู สวยๆเลยค่ะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับแน่นอนนะคะ ด้านหลังมาพร้อมกับแอร์นะคะ แยกโซนซ้ายขวาค่ะ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ สวยๆเลยไม่มีรอยยันนะคะ รอยขีดรอยขูดใดๆเลยค่ะ เบาะหลังนะคะ สีดำสวยๆตึงๆเลยนะคะคันนี้สวยๆตึงๆเลยค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะพี่ๆเหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจนเลย ไฟท้าย LED นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวค่ะ กระจกหลัง part เดิมโรงงานนะคะ ไฟท้ายนะคะ ใสๆสวยๆเลย เราลองมาดูในส่วนของโครงสร้างนะคะ ด้านในกัน ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะคะ ไฟหลัง ไฟหลัง part เดิมโรงงานนะคะ พี่ๆหัวน็อตนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับค่ะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ ฝาท้ายนะคะ ไฟต่างๆนะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆเดิมๆเลย รอยเชื่อมรอยซีลต่างๆนะคะ เดิมแท้โรงงานแน่นอนค่ะ ด้านในมาพร้อมกับ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะคะ อุปกรณ์มีมาให้ครบเลย รอยซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่สวยๆนะคะ รอยซีลเดิมโรงงานแน่นอนค่ะ รอยซีลนะคะซิลิโคนสวยๆแบบนี้ การันตีโครงสร้างเลยนะคะ พี่ๆไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ได้ไปพร้อมป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ1ขอไข่กอไก่3860 กรุงเทพมหานครค่ะ กระจกหลังค่ะเดิมโรงงานนะคะ สวยๆเลยภายในสวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขเลย การันตีโครงสร้างสวยๆเลยค่ะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆนะคะ เข้ามาดูโครงสร้างจริงได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่สุวินทวงศ์46 นะคะพี่ๆ อันนี้เลขไมล์170,456 กิโลนะคะคันนี้ไมล์170,000รถปี 2020 นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ การันตีโครงสร้าง คันนี้ราคา 459,000 ฟรีดาวน์ก็จะตกผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทนะ ในส่วนของตัวรายละเอียดภายในนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ระบบ Engine Start นะคะ จะอยู่ด้านข้าง เครื่องเล่น USB นะคะ Bluetooth FM นะคะ Air Auto เกียร์ออโต้นะคะ สวยๆเลยค่ะคันนี้สวยๆเลย ภายในไม่มีช้ำเลยนะคะ มาพร้อมเบาะหนัง ทรงสปอร์ตนะคะ เดินด้ายด้วยสีขาว เบาะหนังสวยๆตึงๆเลยค่ะพี่ๆ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ไม่มีถูกไขเลย หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขเลยนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆแบบนี้ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างหน้าตัวรถกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ พี่ๆคานหน้านะคะ สวยๆเลย หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ ไฟหน้า part เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีเปลี่ยนมีชนมาแน่นอนค่ะ หัวน็อตนะคะที่ฝากระโปรง ด้านซ้ายนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆค่ะ ไม่มีไหลมีเยิ้มนะคะ แบตเตอรี่เดี๋ยวดูแลให้เปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องดูแลให้เปลี่ยนให้เช่นกันนะคะ โครงสร้างด้านหน้าสวยๆเลย ไฟหน้า part เดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ รอยปั๊มแบรนด์โตโยต้าสวยๆแบบนี้เลย สติกเกอร์เดิมโรงงานนะคะ สติกเกอร์มอก เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยๆนะคะ สติกเกอร์นะคะ สวยๆแบบนี้ รอยซีลนะคะ ด้านหน้าเดิมแท้โรงงานเช่นกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆ Toyota Altis 1.6G ปี 2020 นะคะ คันนี้ได้เป็นสีขาวสวยๆเลย เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ราคา 459,000 นะคะ เลขไมล์ 170,000 โลเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจหรือว่ากำลังมองหารถเก๋งใช้งานนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆ แบบนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะสำหรับวันนี้ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ